สวัสดีครับวันนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะครับ วันนี้เราจะมา รีวิวตัว เกียร์ transfer เกียร์ส่งกำลังนะครับตรงกลางนะครับ สำหรับใส่กับแชสซีของตัว ที เอฟ สอง ครับ ก็คือเป็นตัวนี้ครับ นี่ ตัวเกียร์ transfer นะครับจะอยู่ตรงกลางซึ่งจะเป็นเกียร์ส่งกำลังก็คือเวลารถ จะวิ่งเนี่ย มอเตอร์นะครับมอเตอร์ตรงนี้ ก็จะหมุนนะครับแล้วก็จะ ส่ง จะหมุนตรงเฟืองนี้นะครับแล้วมันก็จะ ส่ง กำลังนะครับผ่านตัวตัวนี้ตัวเพลาตรงกลางนี้นะ แล้วก็มาหาตัวเกียร์ transfer นะครับตัวนี้ ที่เรารีวิวอันเนี้ยอ่า อันนี้เนี่ยภายนอกมันก็จะเป็นโลหะหล่อนะครับสำหรับด้านในเนี่ยก็จะมีเฟืองอยู่สามตัวนะครับเป็นเฟืองแบบตัวแบบเฟืองหนาๆอะไรนะครับก็คือ ช่องว่างระหว่างเฟืองเนี่ยแบบว่า หนา ห่างแล้วก็มีความแข็งแรงมากเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวส่งกำลังให้ เป็นตัวยึดกับตัวเพลานะครับข้างล่างเนี่ย ตัวเพลาก็คือตัวนี้มาถึงตรงกลาง transfer นะครับที่เรารีวิววันนี้ก็ส่งกำลัง ผ่านเพลาหน้าแล้วก็เพลาหลังนะครับเพื่อที่จะไปหมุน ล้อนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังในเวลาเดียวกันเลยนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เกียร์ transfer กลางเพราะว่ารถจริงเนี่ยก็จะมีเป็นแบบนี้นะครับซึ่งเวลาแข่งเนี่ยตัวรถที่มีเกียร์ เกียร์ transfer ตรงกลางเนี่ยก็จะได้มีคะแนนพิเศษด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เราก็มีทั้ง ตัวเกียร์นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าท่านใดเนี่ยถ้าใช้ไปแล้ว เฟืองรูดเนี่ย ก็ซื้อแต่เฟืองก็มีนะครับนี่เฟือง หรือว่าท่านใดที่แบบว่า อยากจะประกอบรถใหม่นะครับก็มีทั้งเกียร์นะครับ นี่เกียร์ด้านหน้านะครับ เกียร์ transmission นะครับตัวอันนี้เป็นเกียร์ระบบแบบเกียร์เดียวนะครับ เกียร์ด้านหน้านะครับ แล้วก็หรือว่าถ้าเกิดว่า ท่าน ใช้ตัว ที เอฟ สอง แล้วรู้สึกว่าตรง แผ่นรองรับเกียร์ transfer กลางเนี่ยมันลงมาลึกนะครับ อยากจะเปลี่ยนให้ ตื้นขึ้นนะครับ ก็คือระยะห่างจากพื้นถึงตัวเกียร์ transfer เนี่ย สูงมากขึ้นเพื่อที่จะจะได้ผ่านอุปสรรคได้ดีเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นพลาสติกเป็นเดอรินได้นะครับ มันก็จะลื่นได้ปื๊ดนะครับ แล้วก็มีระยะห่างขึ้นไปได้อีกนะครับ ตัวเกียร์ transfer เนี่ยด้านในเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ เขาจะมีเฟืองอยู่สามเฟืองนะครับ เฟืองตัวนี้ ก้านยาวๆนี่ก็เอาไว้ใส่เพลานะครับ แล้วก็ไปด้านหลังด้านหน้านะครับตัวนี้ นี้อันนี้ก้านด้านหน้าเนี่ยก็เอาไว้ รับ เป็นเพลา ส่งกำลังมาจากเกียร์อันหน้านะครับ ในข้างในเนี่ยมันก็จะมีลูกปืนอยู่หกอันนะครับหกลูก
More than one million people inside
ก็ดูแล้วมีความแข็งแรงมากนะครับ แต่ว่าบางท่านก็เล่นแล้วรูดเลยก็มีนะครับ แล้วก็ตัวน็อตเนี่ย ตัวน็อตยึดเนี่ยก็ใช้เป็นน็อตขนาด เอ็ม สอง นะครับ เอ็ม สอง ก็ใช้ตัวหกเหลี่ยมเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ ไขออกได้นะครับ มีอยู่หกตัวนะครับ หกตัว เอ็ม สอง คูณหกนะครับ หกมิล ก็ สำหรับท่านที่ มี รถอยู่แล้วแล้วก็ ใช้งานมานานหรือว่าอยากจะเปลี่ยนสำหรับท่านที่เป็นรถที่สร้างขึ้นมาเองนะครับ อยากจะมีเกียร์ transfer นี่ของเราก็มีนะครับ อันนี้ราคาก็คือ สองหนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ ของ อาร์ ซี โฟร์ นะครับ ก็จะเป็นสี สีโลหะแบบสีตะกั่วตะกั่วนะครับ เหมือนกับที่ติดมากับรถเนี่ยนะครับ จะเป็นสีแบบนี้ สีเหมือนกันเลยนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม ห้า ช่องทางเรานะครับ ของเราก็จะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์ แล้วก็ Shopee นะครับ ทั้ง ห้า ช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันหมด ชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านสนใจก็ส่ง ไลน์ นะครับมาสอบถามนะครับ ก็ ไลน์ เอช ดี Alien นะครับ หรือว่า Inbox มาในข้อความนะครับ เพจชื่อ RC Scale Thailand นะครับ เดี๋ยวเราก็จะส่ง รูปสินค้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะได้คุยกันต่อนะครับ รายละเอียดต่อไปนะครับ ก็ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า ครับผมเอครับ สวัสดีครับ